การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรม รวมพลังจิตอาสา จัดระเบียบสายสื่อสารพัฒนาภูมิทัศน์ โดยนายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมจัดระเบียบสายสื่อสารตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานป่าไม้จังหวัดกำแพงเพชร เนื่องจากในปัจจุบันการแก้ไขปัญหาความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสายและอุปกรณ์สื่อสาร ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติปัญหาหนึ่ง จึงต้องอาศัยความทุ่มเทในการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดี ในการดำเนินงานจัดระเบียบสายสื่อสารครั้งนี้ จังหวัดกำแพงเพชรเริ่มดำเนินการตั้งแต่บริเวณวิโรจน์การแพทย์ ถึงหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นระยะทางรวม 700 เมตร เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาสายสื่อสารที่มีอยู่บนเสาไฟฟ้าเป็นหลัก เป็นการสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยส่วนรวม เนื่องจากปัจจุบันได้มีการพาดสายสื่อสารของหน่วยงานต่างๆ กับเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์ การรับน้ำหนักของเสาไฟฟ้า และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยมีหน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค True dtac NT T Broadband และ AIS รับผิดชอบดำเนินการจัดเก็บสายสื่อสารให้เป็นระเบียบ เก็บสายตาย ดึงสายหย่อน ผ่อนสายตึง มัดรวบให้เรียบร้อย เพื่อสร้างความปลอดภัยและทัศนียภาพที่สวยงามให้กับเมือง รวมทั้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567